คลิปนี้นะครับก็อยากฝากนะครับสำหรับ แรงงานนะครับที่ย้ายงานมาแล้วนะครับ ย้ายงานมาแล้วนะครับ รีบเข้าสถานประกอบการใหม่นะครับหรือว่ารีบเข้าทำงานใหม่นะครับการเข้าทำงานนะครับ ต้องได้รับ ข้อความแนะนำจากโคยงเซ็นเตอร์เท่านั้นนะครับถึงจะสามารถเซ็นสัญญาได้นะครับไม่ใช่ว่าไปอยู่กับเพื่อนกับพี่กับน้องนะครับรอข้อความนะครับ รอนะครับ ข้อความก็ไม่เข้านะครับจนสุดท้ายนะครับ วีซ่านะครับเราก็จะขาดนะครับเพราะว่าเขาให้เวลามาสามเดือนนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ยกเลิกสัญญาจ้างแล้วนะครับมีเวลาหนึ่งเดือนในการคิดนะครับว่าเราจะไปลงทะเบียนว่างงานที่ไหนนะครับแต่หลังจากลงทะเบียนว่างงานเสร็จแล้วนะครับเรานะครับ จะได้เวลาหางานนะครับ สามเดือนนั่นก็คือเวลาที่โคยงเซ็นเตอร์นะครับ จะแนะนำงานให้นะครับสามเดือนถ้าข้อความไม่เข้านะครับก็ไปขอนะครับเดินทางไปที่โคยงเซ็นเตอร์ได้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่ารอรออย่างเดียวนะครับ ตามปกติแล้วนะครับข้อความเข้านะครับ ถ้าสามวันนะครับถ้าไม่มีการติดต่อนะครับหรือไม่ขอไปดูงานหรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าไม่ทำอะไรเลยนะครับข้อความมันจะยกเลิกอัตโนมัตินะครับภายในสามวัน แล้วก็ ถ้าเราอยู่นานๆเนี่ยไม่ไม่รีบเข้าไปทำงานนะครับไม่รีบเซ็นสัญญาใหม่เนี่ย ข้อเสียนะครับหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพนะครับ เราก็ต้องจ่ายเองนะครับประกันสุขภาพก็ต้องจ่ายเองนะ ค่าอยู่ค่ากินค่าเดินทางค่าไปดูงานนะครับทุกอย่าง มันจะมีค่าใช้จ่ายหมดเลยนะครับก็อยากให้ ออกจากงานแล้วก็รีบหาทำงานที่ใหม่นะครับ ก็พยายามหางานนะครับคนที่นะครับ มีโอกาสได้หางานใหม่นะ พยายามหางานที่มันเหมาะสมกับตัวเองหางานที่คิดว่าตัวเองทำได้ไม่ใช่ว่าเอาเงินอย่างเดียวเพราะว่าบางคนนะครับ ได้เงินเยอะก็จริงนะเอาเงินเป็นตัวตั้งแต่สุดท้ายแล้วนะครับทำงานไม่ไหวนะครับเพราะงานมันหนักเกินดูสภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับเอาสุขภาพก่อนนะครับ ก็ฝากไว้ให้แรงงานนะครับหลายคนนะครับรองานรอจนเลือกงานนะครับเลือกเยอะนะครับจนสุดท้ายนะครับวีซ่าหลุดก็หลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นงานสวนงานก่อสร้าง งานอุตสาหกรรมนะครับก็อยากฝากไว้ให้แรงงานนะครับ ช่วงนี้นะครับใครที่มีงานอยู่นะครับให้เกาะตัวกันไว้นะครับทำงานก่อนนะครับถ้ายังพอทำได้อยู่นะครับก็อยากให้ทำนะครับ ไม่อยากให้ย้ายงานกันนะครับ ก็อยากฝากนะครับเพราะว่าด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรหลายอย่างนะครับก็พิจารณาดูนะครับก็ฝากไว้นะครับสวัสดีครับ